ประตูไม่ต้องใช้ฮะ
ไม่บายบาย
ไม่เข้ากรอบเขตโทษเลย
ยังไงไม่ได้เซฟเชื่อผม
มาเลยครับปัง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 
มานี่ ให้สีหมองเซฟทันทีเลยเฮ้ยเรา สีหมองเหงาเหลือเกินเนี่ย
ไปครับ
หมอดีที่มานี่อ้าวแทงคิวทีเชอร์แล้วก็นะ รู้จักเมียไหม แฟนพ่อรู้จักไหม แฟนพ่อคือใคร แฟนพ่อคือใคร
นี่ครับไม่ขึ้นไม่ลงครับยังงงอยู่ตรงกลางเอาแล้วหลุดแล้วอัพสนอฟ
ชิบหายแล้วไม่รู้จักแฟนพ่อเลยนี่
เรียบร้อยมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวก็นี่ไง
นี่ แทงเข่า
ตาทองพญาไฟ โอ้โห สีมองออกมาเล่นได้ลูกสีมอง ไม่โดนหรอกเชื่อผม
เอา
เจ้านายบอกว่าคุณแม่อย่าเพิ่งกลับนะ
ดึงมาแล้วก็ยังไง ยังไงยังไงครับยังไง
คุณแม่เจ้านายนะเจ้านายว่าอยากดูคุณแม่เตะบอลใช่ไหม
ยังไง ติด
อยากดูพ่อไหมพ่อเตะบอลไหม พ่อเคยเตะบอลให้หนูดูโอกาสไหมครับหรือว่ามีโอกาสเสียประตูเยอะขึ้นนะ ใช่ไหมใช่ไหมเจ้านาย จะอ้อนพ่อใช่ไหมหรือว่าให้พ่ออยู่ใช่ไหม ใช่ป่ะ วันนี้ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวป่ะ มาครบครอบครัวเลยใช่ไหม โอ้อีอุตส่าห์มาแบบมาครบเลยเนี่ยลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาครบไหมลูก มาดูหนูโดนถมเลย <laughs> ไม่เป็นไรลูกนะ อ้าวคุยกันถามกันต่อลูกนี้ยังไงเอ่ยกุ๊กกิ๊ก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 แล้วก็ยังไงสีหมอกเซฟ เองรำคาญเสียงคนใช่ไหม เจ้านายก็รำคาญเสียงคนเหรอ ไม่นะ
โอ้ ยังหลับอยู่เลย
ใครยิงเข้าตัวเองนี่จะทำให้เราเสียโอกาสนะครับหรือว่ามีโอกาสเสียประตูเยอะขึ้นนะ ใช่ไหมใช่ไหมเจ้านาย จะอ้อนพ่อใช่ไหมบอกว่าให้พ่ออยู่ใช่ไหม ใช่ป่ะ วันนี้ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวป่ะ มาครบครอบครัวใช่ไหม มาดูหนูเลยเฉพาะใช่ไหม มาดูหนูโดน